เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ที่หกนะครับจากรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม O นะครับเนี่ยแนบในวงกลมนะครับเนี่ยรูปนี้เนาะ มี เอ ซี นะครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง มุม เอ ซี บี เท่ากับสามสิบองศามุม เอ บี ดี เท่ากับสี่สิบองศานะครับ จงหาขนาดของมุม บี ดี ซี และมุม ซี เอ ดี นะครับ มุม บี ดี ซี นะครับมุมนี้ เขาอยากรู้มุมนี้นะครับ บี ดี ซี กับมุมนะครับมุม ซี เอ ดี นะครับ ก็คือมุมนี้เนาะ สองมุมนี้นะครับ ก็เราจะมาหาทีละตัวเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับเวลาเจอ โจทย์ลักษณะนี้เนี่ย ถ้าใครแม่นแล้วนะครับจะเห็นว่ามันเป็นผีเสื้อชัดเจนเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เนาะเนี่ยผีเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เห็นผีเสื้ออีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือเวลาเจอผีเสื้อนะครับ เนี่ย ตรงนี้ มุมนี้นะครับ สี่สิบองศาเนี่ย มันรองรับนะครับรองรับส่วนโค้ง ส่วนโค้ง เอ ดี ถูกไหมส่วนโค้งนี้เนาะ มันก็เลยเท่ากับมุมนี้นะครับเนี่ย มุมนี้เนาะเพราะมันรองรับส่วนโค้ง เอ ดี เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เลยเท่ากับสี่สิบองศาด้วยนะครับ ตรงนี้ สี่สิบองศาด้วยนะครับ สี่สิบองศาด้วยเนาะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับตรงนี้สามสิบองศาเราก็เลยได้ว่าตรงนี้สามสิบองศาด้วยนะครับ จำง่ายๆเวลาเห็นผีเสื้อนะครับ ทางปีกเดียวกันของผีเสื้อเนี่ย มุมมันก็จะเท่ากันนั่นเองนะครับเอาปีกคนละด้านกันนะครับแต่ว่าอยู่ใน ฝั่งนะครับฝั่งเดียวกันเนี่ยฝั่งนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าปีกคนละอันกันนะครับ เนาะ ก็ต่อไปนะครับเราจะหา มุมนะครับทั้งสองอันนะครับ เนี่ย สองมุมนี้ถูกไหมที่เราอยากรู้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมองว่ามีอะไรที่สามารถใช้ต่อได้อีกนะครับก็เรายังเห็นนะครับว่าโจทย์บอกว่า เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางถูกไหม เวลาเราเจอเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมันก็จะเกิดนะครับมุมในครึ่งวงกลมขึ้นนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นมุมในครึ่งวงกลมถูกไหม ซึ่งจะเป็นมุมฉากนะครับจากทฤษฎีตัวนี้เนาะ เนี่ย จะเป็นมุมฉากนะครับมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบองศานะครับ ซึ่งข้างล่างก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มุมฉากเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยโจทย์ต้องการอันนี้ถูกไหม มันเป็นไปตรงนี้แล้วนะครับสามสิบองศาตรงนี้ก็เหลืออีกนะครับหกสิบองศาถูกไหมเราเลยได้ว่ามุมนะครับมุม บี ดี ซี นะครับ บี ดี ซี เนี่ยเท่ากับหกสิบองศาเนาะ เนี่ยโจทย์ต้องการ บี ดี ซี ถูกไหมก็เลยตอบหกสิบองศานะครับต่อไปโจทย์ต้องการ ซี เอ ดี นะครับคือมุมนี้เนาะ แล้วก็ไปไล่ต่อนะครับ นะครับ ก็เราจะเห็นว่านะครับตรงนี้เก้าสิบองศาถูกไหมเป็นตรงนี้ไปแล้วสี่สิบตรงนี้ก็ขาดอีกห้าสิบองศานั่นเองนะครับ ห้าสิบบวกสี่สิบได้เก้าสิบเนาะพอเป็นตรงนี้เป็นห้าสิบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นผีเสื้อนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย รองรับส่วนโค้งนี้นะครับส่วนโค้ง ดี ซี เนาะ เหมือนกับตัวนี้นะครับเนี่ย รองรับส่วนโค้งเดียวกันนะครับ เหมือนกันถูกไหม ตรงนี้ก็เลยห้าสิบองศาด้วยนะครับเนี่ย ห้าสิบองศาด้วย เนาะ และโจทย์ต้องการมุมนี้พอดีนะครับ ดี เอ ซี ก็เลยตอบห้าสิบองศาได้เลยนะครับ ห้าสิบองศาเป็นคำตอบเนาะ ก็ข้อนี้ไม่มีอะไรนะครับ ต้องพยายามมองผีเสื้อให้ออกนะครับแล้วก็ เรารู้เลยว่ามุมมันจะเท่ากันเยอะมากนะครับเวลาเจอผีเสื้อเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่า เราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่